วันนี้เราจะทำเต้าส่วนข้าวโพดทานกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูส่วนของตัวเต้าส่วนกันก่อนนะคะ แล้วก็จะใช้ข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดหวานข้าวโพดขาวได้หมดเลยนะคะ แล้วแต่เราชอบเลยหรือว่าแล้วแต่เรามีนะคะ สีอะไรก็ได้ อันนี้เป็นดิบอยู่นะคะ ยังไม่สุกนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปทำให้สุกตอนที่กวนนะคะ น้ำตาลทราย แล้วก็อันนี้แป้งมันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาละลายน้ำนะคะ แล้วก็น้ำสะอาดน้ำเปล่า น้ำใบเตย เผือกหอม อันนี้เรานึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ตามชอบได้เหมือนเดิมนะคะ ก็เดี๋ยวเราละลายแป้งนะคะ วันนี้เราจะมาทำเต้าส่วนนะคะทำขนมเต้าส่วนกันนะคะ เต้าส่วนข้าวโพดค่ะ ก็ข้าวโพดนี้ตามชอบเลยนะคะ ถ้าเราจะใช้ข้าวโพดหวานอย่างเดียวสีเหลืองอย่างเดียวก็ได้นะคะ แต่วันนี้เรามีข้าวโพดขาวม่วงด้วยนะคะ แล้วก็สีเหลืองด้วย ก็เอาตามที่เรามีนะคะ อันนี้เป็นขาวล้วนนะคะโอเค ปอกเปลือกก่อนนะ นำข้าวโพดของเรามาฝานนะคะ ฝานเอาแต่เม็ด เราไม่ต้องฝานเอาแบบเปลือกแข็งๆนะคะ ก็เราพยายามฝานเอาแต่เม็ดนะคะ แกนแข็งๆไม่ต้องเอานะคะ เดี๋ยวเวลาเราเอาไปทำขนมแล้วจะไม่อร่อยนะคะ เขาจะแข็ง เคี้ยวแล้วไม่อร่อยค่ะ เผือกหอมนะคะ เราก็ปอกเปลือกแล้วก็ไม่ต้องล้างน้ำนะคะ เพราะว่าถ้าเราล้างน้ำแล้วจะคันนะคะ ปอกเปลือกแล้วก็หั่นนำมานึ่งนะคะ ประมาณ 25-30 นาทีค่ะ จนกว่าเขาจะสุกนะคะ ค่อยเช็คดูอีกทีนึงนะคะว่าเขาสุกหรือยังนะคะ เผือกหอมนะคะ เราก็นำมาหั่นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะ ชิ้นเล็กใหญ่ตามชอบอีกแหละ ละลายแป้งข้าวแป้งมันนะคะ แป้งมันกับน้ำใบเตยเลยนะคะ ละลายให้ไม่เป็นก้อน ใส่ข้าวโพดของเราลงไปเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำสะอาดน้ำปกตินะคะ โอเค น้ำมากน้อยตามชอบอีกนะคะ บางคนชอบทานแบบมีน้ำเยอะหน่อย แล้วก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ นี่ไม่มีสูตรนะคะ เดี๋ยวเราไปน้ำไปต้มนะคะ ต้มน้ำให้ส่วนของข้าวโพดของเราสุกไว้ก่อนนะคะน้ำดูจะน้อยไปนะคะ เดี๋ยวขอเติมน้ำก่อน ก็ตามชอบเลยนะคะ อันนี้ไม่มีสูตรนะคะสำหรับใส่น้ำเนี่ย ก็ตามชอบได้เลย เพราะว่านี่เป็นแบบอะไรที่ทำง่ายๆอยู่แล้วนะคะ สามารถกะประมาณได้ว่าเราชอบน้ำมากน้อย ก็ใส่ไปตามนั้นได้เลยนะคะโอเค เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ เขาเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็จะช้อนฟองออกนะคะ ฟองตักทิ้งเลยค่ะ ก็ถ้าเราชอบมะพร้าวนะคะ เนื้อมะพร้าวหอมนะคะ มะพร้าวอ่อน ก็สามารถที่จะใส่ได้นะคะ ใส่ที่หลังนะคะ ให้ ข้าวโพดของเราสุกก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ ส่วนของแป้งที่เราผสมน้ำใบเตยไว้นะคะ ใส่เป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยอะค่ะ ใส่พร้อมกับเผือกหอมที่เรานึ่งไว้แล้วนะคะ ต้มต่อนะคะ ให้ข้าวโพดของเราเขาสุกก่อน อันนี้เรายังไม่ใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลเอาไว้ใส่หลังจากที่ข้าวโพดของเราสุกแล้วนะคะ พอข้าวโพดของเราเขาเริ่มสุกนะคะ ส่งกลิ่นหอม เราจะได้ข้าวโพดสุกนะคะ ข้าวโพดสุกกลิ่นหอมๆนะคะ เราก็จะใส่ น้ำตาลทรายลงไปนะคะ ก็ชิมเอานะคะว่าเราชอบหวานมากหวานน้อยนะคะ เพราะว่าบางคนก็ไม่ทานหวานนะคะ ปรับรสได้เลย หลังจากที่เราใส่น้ำตาลไปแล้วนะคะ แล้วก็ชิมดูรส เราได้รสที่เราชอบแล้วนะคะ ก็จะมาใส่เดือดอีกทีนึงนะคะ น้ำเดือดอีกทีนึง แล้วก็จะมาใส่แป้งมันกับน้ำใบเตยนะคะ คนๆก่อนนะคะ แป้งของเราเขาจะนอนก้นนะคะ พอน้ำเดือดแบบนี้ก็ใส่ได้เลยค่ะ แล้วก็คนนะคะ เราก็จะได้กลิ่นหอมของใบเตยนะคะ น้ำใบเตย คนให้เขาเข้ากันค่ะ ก็ถ้าแป้งของเราเขาสุกนะคะเขาก็จะสีใสค่ะ ก็แป้งเราสุกเราก็จะใส่ส่วนของ เผือกนะคะเผือกหอมที่เรานึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะหรือว่าถ้าเรามี มะพร้าวนะคะเนื้อมะพร้าวอ่อนเราก็จะใส่ตอนนี้เลยนะคะ ใส่นะคะแล้วก็คน คนแล้วเราก็จะปิดไฟได้เลยนะคะ ส่วนของกะทินะคะที่เราจะนำมาราดนะคะก็จะเป็น กะทินะคะแล้วก็แป้งข้าวเจ้าเกลือป่นค่ะกะทิถ้าเราก็ใช้กะทิกล่องนะคะก็ผสม น้ำเปล่านะน้ำสะอาด1ส่วนต่อ1ส่วนนะคะ น้ำเปล่า1ส่วนแล้วก็กะทินะคะหัวกะทิ1ส่วนนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่แป้งลงไปเลยนะคะผสมให้เข้าละลายนะคะ กวนป่นไปด้วยเลยค่ะ ก็ใส่ใบเตยลงไปด้วยนะคะจะได้หอมๆเวลาเรากวนนะคะ ก็นำกะทิของเรามาตั้งไฟนะคะ ก็ใช้ไฟกลาง ค่อนไปทางอ่อนนิดนึงค่ะ ก็ต้องกวนตลอดเวลาเลยนะคะ กะทิของเราเขาเริ่มเดือดแล้วนะคะตอนนี้เราจะทิ้งไปไหนไม่ได้เลยนะคะ ต้องคอยกวนตลอด ให้กะทิของเราให้แป้งของเราเขาสุกก่อนค่ะ นะคะเขาเริ่มเดือดแล้วนะคะ เริ่มเดือดมาสักพักหนึ่งแล้ว โอเคนะคะ พอกะทิของเราเขาสุกนะคะ จะได้กลิ่นหอมเลยนะคะ เราก็จะปิดไฟเลยค่ะ จะเสิร์ฟได้เลยนะคะ